เอาเข้าวันที่ 24 มีนานะครับ ฟักวันที่ 14 เมษาก็คือวันนี้นะครับ นี่ก็เจาะนะครับ ก็กำลังเจาะนะครับผม นี่นะครับ ก็กำลังเจาะ พวกที่ออกมาแล้วก็เพิ่งจะออกมาสดๆร้อนๆนะครับ ตัวยังเปียกอยู่เลย นะครับบล็อกแรกๆอยู่อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ลูกไก่นะครับ เป็นลูกไก่ฟักใหม่นะครับ ไม่ใช่หลายวันแล้วเราเอามาถ่ายไม่ใช่นะครับ อันนี้คือลูกไก่ใหม่ๆที่ฟักออกมาสดๆเลย อย่างเงี้ยก็ยังคาไข่อยู่เลยนะครับผม ฟักดีฟักง่ายแม้ไม่ต้องกลับไข่เลย สวัสดีครับ ผมจาเล็กต้นกล้าฟาร์มนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูผลงานการฟักไข่นะครับ วันนี้ก็ 14 เมษายน 2565 นะครับ มาดูกันนะครับผมก็จะฟักให้เพื่อนๆดูเป็นปัจจุบันนะครับ ตลอด เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ มาดูกันเลย นะครับ ตู้ฟักไข่นะครับ ข้อแรกนะครับ ผมก็จะย้ำอยู่ตลอดเวลาก็คือตั้งตู้ให้มันถูกที่ห่างไกลจากประตูและหน้าต่างครับ พื้นที่ที่มันไม่มีลมนะครับ ย้ำนะครับว่าพื้นที่ที่ไม่มีลมนะครับ ให้มันเย็นสบายที่สุดภายในบ้าน จากนั้นก็เราก็ตรวจสอบดูในช่วง 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 ว่าอุณหภูมิ 37.5 ไหม ถ้าเกิดสูงสุดก็ไม่เกิน 38.8 นะครับ ความชื้นก็อยู่ที่ช่วง 50 นะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วก็คือเราค่อยเอาไข่เข้า พอไข่เข้าเสร็จปุ๊บ แล้วนะครับ ไข่ก็ต้องจดวันที่ลงให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเขียนวันที่นะครับผม อันนี้คือเอาเข้าวันที่ 24 มีนานะครับ ฟักวันที่ 14 เมษาก็คือวันนี้นะครับ นี่ก็เจาะนะครับ ก็กำลังเจาะนะครับผม นี่นะครับ ก็กำลังเจาะ พวกที่ออกมาแล้วก็เพิ่งจะออกมาสดๆร้อนๆนะครับ ตัวยังเปียกอยู่เลย นะครับบล็อกแรกๆอยู่อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ลูกไก่นะครับ เป็นลูกไก่ฟักใหม่นะครับ ไม่ใช่หลายวันแล้วเราเอามาถ่ายไม่ใช่นะครับ อันนี้คือลูกไก่ใหม่ๆที่ฟักออกมาสดๆเลย อย่างเงี้ยก็ยังคาไข่อยู่เลยนะครับผม นี่ก็เพิ่งออกมา โอ้ขา ติด นี่ครับผม เนี่ยใหม่ๆเลยนะครับผม <coughs> ไข่พวกนี้นะครับ ลูกเจี๊ยบพวกนี้คือเขาไม่เคยได้กลับไข่เลยนะครับ วางไว้เฉยๆนะครับเขาก็ฟักนะครับถ้าเกิดว่าเรารู้เทคนิคนะครับ รู้เทคนิคที่ดี ตัวนี้ก็กำลังเจาะนะครับผม เห็นไหมครับ กำลังเจาะนะครับ ย้ำนะครับ คือวางให้มันถูกที่นะครับ มันไม่มีอะไรมากทำตามเลยนะครับ ผมอย่าไปทำแบบอื่นอย่างอื่นนะครับผม นะครับผมหรือว่าอยากทำได้จะมีอาจารย์ดีๆก็ลองดูแต่ถ้าเกิดทำแบบวิธีแบบของผมเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับ ง่ายก็สะดวกสบาย นะครับ เราแค่วางนะครับผม นี่นะครับผม นี่มันก็จะมีอยู่เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับไข่นะครับผมไม่ใช่ว่ามันจะ 100% นะครับไม่ร้อยนะครับผมมันจะมีไข่อยู่บางกลุ่ม ที่เขาจะค่อนข้างที่จะตัวไข่เนี่ยนะครับตัวโพรงอากาศด้านบนเนี่ยมันจะน้อยนะครับออกซิเจนมันจะน้อยเวลาที่เราลูกเจี๊ยบลูกไก่มันเจาะพอเจาะเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วคราวนี้เขาหายใจไม่สะดวกเขาเริ่มหายใจจากภายนอกแล้วเขาหายใจไม่ทันนะครับเขาก็ มีตายนะครับเหมือนกันตายเหมือนกันครับนี่ให้ดูนะครับผมเนี่ยคือโพรงอากาศของเขาเนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับผมพื้นที่ตัวเขาเต็มไปหมดนะครับเต็มไปหมดทำให้เขาหายใจไม่ได้นะครับแล้วเขาก็ ตายนะครับมีนะครับมีเหมือนกัน นะครับผมก็อย่างที่เราเห็นนะทำไมในตลาดนัดมันมีไข่ลูกไข่พวกเนี้ยก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจนะครับเกี่ยวกับตู้ฟักไข่ก็ฝากด้วยนะครับผมอันนี้คือขนาด50ฟองนะครับขนาด50ฟอง 1,500 บาทนะครับไม่ต้องกลับไข่เลยนะครับไม่ต้องกลับไข่เลยแล้วผมมีผลงานตลอดนะครับผมจะถ่ายให้กับเพื่อนๆดูได้เรื่อยๆเรื่อยๆจากนี้ไปนะครับจากนี้ก็อีกประมาณสัก20 วันเพราะตอนนี้ก็คือจะพักตู้นะครับทำความสะอาดนะครับผมเดี๋ยวให้ดูรุ่นก่อนเขานะครับรุ่นก่อนเขาคือผมฟักออกมาได้เรื่อยๆนะเดี๋ยวให้ดูรุ่นก่อนเขา ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปมาก็3 นาทีกว่าละ นี่คือรุ่นก่อนเขาอันนั้นคือวันนี้14เนาะ14 เมษายนอันนี้คือวันที่9นะครับฟักออกมาวันที่9 เมษายนนะครับเพียบเลยเห็นไหมครับ เนี่ยลูกไก่นะครับผมก็จะมีผลงานของผมอยู่เรื่อยๆตลอดนะครับผมฟักมาเป็นปัจจุบันนะครับผมจะไม่เอาลงดินนะครับไม่เอาลงดินเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันจะเกิดเชื้อโรคนะครับเราเลี้ยงเดี๋ยวเราก็จะมีถังหนึ่งถ่ายออกนะครับพอมันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเราก็เข้าสู่กรงลอยครับกรงลอยเราจะเลี้ยงด้วยกรงลอยเราจะไม่เอาลงดินเลย ลูกไก่พวกนี้จะไม่โดนดินเลยเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับพวกเชื้อโรคที่อยู่ในดินหมดสิทธิ์นะครับพวกพยงพยาธิไก่ผมนี่จะปลอดนะครับจะไม่มีพยงพยาธิไม่มีอะไรเลยนะครับเราจะเลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับตะข่ายนะครับตะข่ายในการอนุบาลที่เราทำเนี่ยก็คือต้อง1 เซนนะครับเพราะว่าขี้ไก่เนี่ยมันจะได้หล่นลงไปนะครับ ขี้ไก่จะได้หล่นลงไปมันจะได้ไม่ติดนะครับ หล่นลงไป นะครับถาดพวกกระบะเนี่ยก็ต้องตีขึ้นมาสูงหน่อยนะครับไม่งั้นไก่มันเขี่ยถ้าเกิดว่าเราจะใช้อันแดงนะครับที่เขาขาย ก็ทำได้แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับลูกไก่มันก็เข้าไปคุ้ยเขี่ยกัน นะครับคุ้ยเขี่ยรู้จักการหากินแบบลักษณะธรรมชาตินะครับแต่เศษอาหารก็ไม่หล่นไม่หายไปไหนเพราะว่ามันก็สูงอยู่พอสมควร นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมถ้าเกิดสนใจก็ฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับตู้ฟักไข่ต้นกล้าฟาร์มไม่ต้องกลับไข่เลย นะครับผมมีผลงานตลอดครับผม หลักของมันก็มีอย่างที่บอกนะครับ คือห่างไกลจากประตูแล้วก็หน้าต่างนะครับ ห่างไกลจากประตูหน้าต่างนะครับ แล้วก็เช็คเครื่องเช็คอะไรตอนช่วง 14 นาฬิกา นะครับผมให้มันเรียบร้อยนะครับ จากนั้นแล้วก็ไขเข้าเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นรุ่นๆนะครับเท่านั้นท่านก็จะได้ ลูกเจี๊ยบลูกไก่ นะครับผมก็จะมีคู่มือมีเอกสารมีคลิปวิดีโอส่งไปให้กับเพื่อนๆให้เรียบร้อย นะครับ ฝากด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ